นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิว วันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย ไฟ LED แบบพกพา 192 ดวงด้วยกัน มีไฟสีส้มและไฟสีขาวค่ะ ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่พัก รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือไฟ LED 192 ดวงที่สาพูดไปนะคะ นี่เห็นไหมรูปทรงของกล่องเขานะคะแพท192 นะ LED Video Lighting นั่นเองนะคะ หากใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะ หากใครอยากรู้ราคานะคะ ก็สามารถดูได้ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ ตอนนี้ไปดูค่ะ เดี๋ยวสาจะแกะกล่องให้ดู และนี่ก็คือรูปทรงของกล่อง LED นะคะ ไฟที่สาพูดถึงนั่นเองนะ เดี๋ยวสาจะมาเปิดให้ดู พอเปิดขึ้นมานะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือนี่ค่ะ เป็นไฟ LED นั่นเองนะ นี่ข้างหน้าของเขานี่ก็คือแผงไฟ LED ทั้งหมด 192 ดวงด้วยกันนะคะ รวมถึงค่ะ ขอพลิกนิดนึงด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีอะไรบ้างตัวนี้ค่ะ เอาไว้ใส่แบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่อ่ะมันไม่ได้มีแถมให้ในกล่องนะ นี่ค่ะ หน้าตาแบตเตอรี่ที่สามีนะคะ สามารถใช้ได้แค่ 2 รุ่นเท่านั้น เดี๋ยวสาจะขึ้นรุ่นเอาไว้ให้นะ ด้านล่างตรงนี้เลย รวมถึงค่ะ นี่จะมีปุ่มอยู่ให้ 2 ปุ่มด้วยกัน ก็จะเป็นโหมดไฟสีขาวแล้วก็ไฟสีส้มนะคะ สามารถปรับระดับได้ ปรับแบบนี้คือให้สุดแล้วก็ปรับปิดเหมือนปกติเลยนะคะ ด้านล่างค่ะนี่ก็คือตัวไหลตัวที่มันเสียบก็คือนี่ค่ะ ด้านข้างตรงนี้เลย เป็นตัว Hot Shoe นะคะ ที่เอาไว้ต่อระหว่างตัวไฟ LED ตัวนี้กับตัวกล้องนั่นเองนะ รูตัวนี้ไว้เสียบน็อตน็อตจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้นะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขันขันหมุนหมุนเข้าไป ส่วนด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็เป็นเพจยึดกับตัวกล้องนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับไฟ LED 192 ดวงนะคะ แบบพกพา เรียกได้ว่าใช้งานง่ายใช้งานสะดวกกันเลยทีเดียวนะ ไฟค่อนข้างจะสว่างเลยเนาะหากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ตอนนี้ขอพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่า ข้อดีที่สามมองเห็นนะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือรูปทรงของเขาค่ะ ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย พกพาสะดวกไปได้ทุกที่เลยนะ น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะไฟ LED มีทั้งหมด 192 ดวงด้วยกัน เรียกได้ว่าเปิดปุ๊บสว่างปั๊บสว่างมากๆเลย และก็มีปุ่มให้เลือกทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันคือไฟสีขาวกับไฟสีส้ม ข้อเสียที่3มองเห็นแบบชัดๆเลยก็คือมันไม่สามารถใช้กับถ่านได้นะ ไม่ว่าจะเป็นถ่านชาร์จถ่านพกพาใช้ไม่ได้เลย รวมถึงชาร์จไฟเป็นสายไฟแบบปลั๊กไฟที่บ้าน หรือจะเป็น USB เสียบกับ power bank พกพาก็ไม่สามารถใช้ได้ ใช้ได้อย่างเดียวก็คือนี่ค่ะ ตัวแบตเตอรี่ที่มันมาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันเนาะซึ่งสานะคะจะขึ้นรุ่นเอาไว้ให้นะ ไว้ด้านล่างนี้ใครนะคะ ที่อยากได้ตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย และข้อเสียอีกอย่างนี้สามองเห็นชัดๆเลย เนื่องจากแบตเตอรี่ของเขาอย่างที่บอกนะ มันใหญ่เทอะทะไม่พอนะ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักหนักเลยแหละ ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างสาเนี่ยถือไปนานๆเนี่ยเริ่มแล้วเมื่อยบางทีเราต้องถือสูงแบบนี้ใช่ไหมถือกดต่ำมั่งถือเสยบ้างเงี้ยหนักเมื่อยไม่พอ แต่สำหรับผู้ชายนะคะ อาจจะค่อนข้างจะสบายนิดนึง เพราะว่าผู้ชายมีแรงเยอะมากกว่าผู้หญิงอย่างเราๆใช่ไหม เนื่องจากไฟ LED ของเขานะคะ มีทั้งหมด 192 ดวงด้วยกัน เวลาเราเปิดนานๆเงี้ยไฟมันค่อนข้างจะทำให้เราแสบตา ถ้าเรามองนานๆ อาจจะทำให้เราตาพร่ามัวได้ ฉะนั้นใช้อย่างระมัดระวังนะคะ และถ้าใครนะคะกำลังมองหาไฟ LED อยู่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อีกเช่นกัน ยังไงก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ inbox fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้สัตว์ต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสัตว์จะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีก ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สั่งซื้อกันมาได้เลยจ้า